สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาร ที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลักนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูกันเขาให้ใช้รูปแบบช่วยหาคำตอบนะคะ นักเรียนเห็นว่าข้อ 1 6 หารด้วย 2 6 หารด้วย 2 นักเรียนก็ไปดูแม่ 2 2 อะไรได้ 6 คะนักเรียน 2 อะไรได้ 6 คะ2 3 6 นักเรียนก็ใส่ 3 ใช่ไหมคะ เวลามีตัวศูนย์ นักเรียนไม่ต้องไปหารตัวศูนย์นะคะ หารเฉพาะจำนวนนับ และนักเรียนก็ใส่ศูนย์ ตามท้ายเหมือนที่เลือกการคูณเลยค่ะนักเรียน นักเรียนลองไปทำดูนะคะ ไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียนเนาะ เพราะว่ามีผู้ปกครองช่วยเหลืออยู่ หรือว่าถ้าผู้ปกครองยังไม่ได้ช่วยนักเรียนลองทำดูนะคะ หรือนักเรียนคนใดยังไม่ลืมหารยาว นักเรียนลองตั้งหารยาวดูนะคะ ถ้าศูนย์ไม่มีตัวหารก็ให้ใส่ศูนย์ลงมานะคะ ถ้าตัวหารหารศูนย์ไม่ได้ก็ใส่ศูนย์นะคะ มันเป็นคำตอบนะคะ อย่างเช่น 60 หารด้วย 2 เราก็หารแค่ 6 2 อะไรได้ 6 2 3 6 เราก็ใส่ 0 ก็เป็น 30 ใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่เท่าไหร่คะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 12 ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย